สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูด ฝากไว้สักนิดก็คือว่า อย่างวันนี้ที่เขาถือกันว่าเป็นวันแม่ ที่จริงแล้วเคยพูดอยู่ประจำว่าวันแม่นี่มัน ไม่ได้แสดงออกว่า ปล่อยให้แม่เหี่ยวอยู่ในบ้าน ตลอด364วัน มันนึกถึงแม่แค่วันเดียวแล้วก็ทำให้สดใส ไม่แค่หนึ่งวันในหนึ่งปีมันดูจะไม่ค่อยดีและไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่จากการที่สังเกตดูคนทั้งหลายก็เริ่มหันมาให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญต่อวันนี้เป็นอย่างมาก ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่มันไม่มีสักวันหนึ่ง แต่ก็อยากจะฝากบอกว่า ขอให้มีแม่ให้ได้ทุกวัน ขอให้มีความตระหนักสำนึกถึงบุญคุณของแม่ ซึ่งในที่นี้ก็มีแม่นั่งอยู่มากหลาย อยากจะยกบทกล บทหนึ่งซึ่งเป็นบท ที่สอนพวกบวชพระบวชเณรใหม่ๆเอาไว้ เพื่อเป็นการบูชาคุณแม่ ว่า พระคุณแม่ เลิศฟ้า มา สมุทร พระคุณแม่ สูงสุด มหาศาล พระคุณแม่ เลิศลา สุดทาทาน ใครจะปาน แม่ฉัน นั้นไม่มี เปรียบพ่อแม่ เช่นโคมทองของชีวิต ช่วยชี้ทิศ ช่วยนำทางช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรัก ให้ความรู้ชูชีวัน ลูกจงมั่นกตัญญู รู้แทนคุณ แม้สังขารด้านแหลก แม่ แลกได้ หวังจะให้ ลูกตน พ้นภัยพ้อง แม่สูญสิ้น ดินฟ้า ธารานอง พระคุณของ แม่ข้านี้ ย่อมมีเอ่ย ถึงลูกจนทนได้ ไม่ทุกข์หนัก เท่า ลูกรัก ประพฤติ ตน เป็นคนชั่ว ลูกกี่คน ทนเลี้ยงได้ ไม่มองมัว ไม่โศกเศร้า เท่าลูกตัว ชั่วระยำ ถึงทานทิพย์ รังไร ไม่ดื่ม ไม่ปราบปลื้มซาบซ่านเท่าทานทั้ง ถึงนางกว่า มาอุ้ม ช่วยคุ้มกัน ไม่เทียมทัน ตาแม่ ที่แล มอง แม่สังขารรานแหลก แม่ แรกได้ หวังจะให้ ลูกตน พ้นภัยพ้อง แม่นสูญสิ้น ดินฟ้า ธารานอง พระคุณของ แม่ข้านี้ ย่อมมีเอ่ย ฝากยกให้เป็นการบูชาคุณของแม่ทั้งหลายในแผ่นดินทั้งปวง ให้ลูกทุกคนจงหมั่นตระหนักสำนึก ถึงความรู้สึกของพ่อแม่ เลิกพูดสักทีว่า พ่อไม่เข้าใจเรา แม่ไม่เข้าใจเรา พ่อไม่รักเรา แม่ไม่รักเรา เพราะคำพูดอย่างนี้เนี่ย ต้องเกิดขึ้นมีขึ้น ตอนที่เราเพิ่งจะออกเพิ่งจะเกิดหรือไม่มีสิทธิ์จะเกิด แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วแล้วเขาก็เลี้ยงเราจนโตถึงปูนนี้แล้ว ยังจะมาบอกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจไม่รักเรา คงจะพูดไม่ได้ ไม่มีใครในโลกหรอกที่จะรู้จักตัวเราเท่ากับพ่อแม่ของเรา เพราะท่านเลี้ยงเรามาท่านอยู่กับเราแต่เล็ก หลวงปู่บิณฑบาตเช้าๆเนี่ย เดินตะพายขนาดตะพายบาทเนี่ย อุ้มบาทเนี่ย แล้วมันก็ปวดหลังมาก ทุกวันเรายังรู้สึกว่านี่ถ้าสมัยที่แม่เราท้องเราเนี่ย มันจะใหญ่กว่าบาทอีก ไอ้บาตรเราอย่างดีพอใส่ข้าวเต็มแล้วก็ประมาณสัก5 โล4 โล 3 โล 2 โล แต่ไอ้ที่แม่เราอุ้มเรา9 เดือนเนี่ย เราก็บอกว่าไอ้3 โล 4 โล 2 โล 5 โลนี่มันเดินแค่ ชั่วโมงเดียวต่อวัน2 ชั่วโมงต่อวัน แต่แม่อุ้มเราเอาไว้ในท้องซึ่ง ใช้เวลามีชีวิตอยู่กับเราเราอยู่กับเขาเนี่ย9 เดือน จะนั่งก็ไม่สบายจะนอนก็ไม่ผ่อนคลาย จะยืนก็ทรมานกาย จะเดินก็ไม่เป็นสุข แล้วจะบอกว่าแม่ไม่รักเราได้อย่างไรถ้าไม่รักก็คงจะเอาออกซะตั้งแต่รู้ว่าท้องเราแล้ว มันไม่มีความสุขเกิดขึ้นเลยในขณะที่อุ้มท้องลูกเนี่ย หลวงปู่รู้สึกเอาเองนะ เพราะเคยทดลองเอาบาตรไปผูกกับตัวเองแล้วลองนอนดู <laughs> พอพลิกมันก็ดังปัก <laughs> พอไอ้จะนอนคว่ำก็บาตรค้ำท้องไอ้นอนตะแคงก็เดี๋ยวก็บาตรไหล นอนหงายก็บาตรทับท้องมันดูแล้วมันไม่น่าจะสบาย ทำให้รู้ว่า แม่ที่ท้องเราเนี่ยคงจะไม่สุขหรอก คงจะทรมานพิลึกละ แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์ประคับประคองท้องนั้นให้อยู่รอดปลอดภัย จนถึงวันกำหนดที่จะคลอดเคลื่อนเราออกมาได้ ก็ไม่ได้ทิ้งดูดายยังเอาใจใส่รักษา เลี้ยงดูทนุบำรุงอุปถัมภ์ค้ำชูอนุเคราะห์การุณ ปฏิบัติพัดวีเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนข้าวป้อนน้ำ กิจกรรมเหล่านี้ถ้าไม่ใช่เกิดจากคนที่รักกันอย่างสุดซึ้งมันจะเป็นไปไม่ได้ที่ คนอื่นเขาจะมาทำให้เรา เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่า เลิกต้องบอกว่าเลิกพูดเสียทีเถอะไอ้คำพูดว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจเรา พ่อแม่ไม่รักเราพ่อแม่ไม่เห็นใจเรา พ่อแม่ไม่รู้ซึ้งถึงความรู้สึกของเรา ไม่รู้ความคิดของเรานะ เขาเป็นคนสร้างเรามา สมองเลือดเนื้อชีวิต เลือดทุกหยดในตัวเราเป็นของเขา เนื้อทุกก้อนในตัวเราเป็นของเขา ลมหายใจของเราเป็นของเขา เราจะบอกว่าเขาไม่รู้จักเราได้อย่างไร งั้นให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ ตระหนักสำนึกอย่างนี้ว่าพ่อแม่เข้าใจเรา แต่ที่เรา รู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเราเพราะเราไม่เข้าใจพ่อแม่เอง เราไม่รู้ซึ้งถึงหัวใจถึงจิตของพ่อแม่ที่เขาตำหนิติว่าสั่งสอนอบรมเรา เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เกลียดเราแต่เพราะเขารักเราเขาอยากให้เราได้ดี อยากให้เรารุ่งเรืองเจริญ แต่เราไม่เข้าใจเราก็คิดว่าไอ้การตำหนิติว่านั้นเป็นการกล่าวเหยียดหยามดูถูกเหยียดย่ำทำลาย นั่นแสดงว่าลูกทั้งหลายเข้าใจผิด งั้นทำความเข้าใจสมัย ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่เขาชาวเมืองเขาตั้งกันว่าเป็นวันแม่ ก็ยังดี ที่ไม่มีแม่สักวันหนึ่งในหนึ่งปี แต่ก็อยากจะบอกให้ท่านที่รักทั้งหลาย กลับไปสร้างแม่ทำให้แม่มีอยู่ทุกวันทุกเวลา คนที่ไม่มีแม่ก็ต้องตระหนักสำนึกว่า เราเป็นผู้มีบุญน้อยวาสนานิด แต่คนที่มีแม่อยู่ในเวลานี้ก็ต้องระลึกถือว่า ผู้หญิงคนใดในโลกอาจจะมีหลากหลายชีวิต แต่แม่เรานะมีหนึ่งเดียวคือมีหนึ่งชีวิต ถ้าเราอยู่แล้วยังไม่บำรุงรักษาท่าน ยังไม่ใส่ใจอุปถัมภ์อุปถากและการุณท่าน วันข้างหน้าถ้าเราไม่มีท่านเราจะรู้สึกว้าเหว เสียใจและเสียดาย